วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้น่ารักมากเลย
น่ารักมากจริงๆนะฮะ
อย่างที่บอกเราไม่มีค่าย
ไม่มี
ไม่มีสังกัดไม่มีสาขาชีพอะไรทั้งสิ้นนะคะตอนนี้เราไม่มีสาขาชีพ
เรามีพิธีกรเพิ่มอีก3 คนนะเนี่ย
อันไหนอะ
นะฮะเข้ามาช่วยเรา
เอาสวัสดีนะคะข้างบน
สวัสดีทุกคน
หลีเสียงหน่อยไหม
นะฮะ
เอางี้นะคะตอนนี้สำหรับใครที่เพิ่งมานะคะไม่ต้องตกใจนะคะ
ครับว่าอะไรกล่องอะไรเยอะแยะไปหมด
ขวามือนี้ไม่ใช่เก้าอี้ให้ท่านนั่งเล่นนะคะจริงๆแล้วเป็นตัวอย่าง
ขวามือ ครับ เป็นตัวอย่าง
สำหรับใครที่ต้องการจะบริจาคสุขาหรือว่าต้องการลงเงินสำหรับการทำตรงนี้เพื่อไปช่วยคน
สุขานะฮะ เป็นแบบเราทำขึ้นมานะฮะเพื่อการฉุกเฉินเลยนะฮะ
ใช่เอ๊ะทำไมจิ้งจกเยอะจังเลยเวทีนี้ยังไงอ๋อโอเค
เขามาเช็คไมค์
อ๋อโอเค
เขามาเช็คไมค์นะฮะ อยู่ใกล้ๆมาใกล้ๆมือน้องๆครับหยอดได้เลยนะฮะ
เขาหยอดได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ขยะหยอดได้เลยเข้าไปหยอดเลย
อ๋อหยอดได้เหรออ๋อเยี่ยมมาก นะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะ
พี่ๆก่อนเลยพี่ๆก่อนผมข้างๆนะฮะ
หยอดใส่กล่องบริจาคไม่มีสไตล์แล้ว
ไม่ต้องตัดสินใจนานนะฮะ
หยอดใส่สุขาที่เราจะไปบริจาคนี่เลย
ไม่ต้องมีการคิด วันนี้เรามาช่วยกันนะฮะ 5 บาท10
ถูกต้องถูกต้อง
บาท20 บาทกี่บาทได้หมดเลย
มาเลยมาเลยมาเลยหรือใครรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดแบบตอนนี้รู้สึกเริ่มร้อนๆอยากเปลี่ยนเสื้อ
ขอให้ทุกคนช่วยกันนิดนึงนะฮะเพราะว่า นั่นครับฝนตกใครเสื้อเปียกวันนี้มีให้
นะคะ มี
นะฮะตัวละ
ตัวละ 300เท่านั้น 299แต่คิดว่าทุกคนใจดีหมดเลย
299 บาทนะฮะ ใครจะทอนบาทหนึ่งผมก็จะทอนให้
ถอนให้ถอนให้ถอนให้
แต่ส่วนใหญ่คงไม่มีนะฮะ
ไม่มี
โอเคนะฮะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชียร์ครับเอ้า
โอเชียนี่มาตั้งแต่มานี่ยังยุ่งอยู่เลยนะ
โอ้ยคือแบบว่าต้องขอโทษด้วยค่ะวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนี้นะคะนี่
ทำไมยุ่งมากจริงๆนะฮะ วันนี้บอกว่างานนี้คือเราเป็นกันเองมาก
ใช่ใช่
ใช่
ไม่มีแม้แต่สคริปต์อะไรแล้วตอนนี้
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี
นะฮะ
ความถูกต้องอะไรเหลืออยู่แล้วนะคะตอนนี้
ครับ ใครมองใครมาอยากขึ้นเวทีพี่อยากขึ้นเวทีพี่ขึ้นมาเลยพี่
ถ้าถูกต้องจริง อยากได้
ฮะ
ได้ทุกคนพี่อยากจะร้องเพลงพี่ขึ้นมาเลยก็ได้ค่ะ
อยากร้องขึ้นมาเลยนะฮะวางกล้องลงก่อนนะฮะ
ได้หมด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 
ตอนนี้นะคะกองกำลังมดน้อยของเรา
แต่ตอนนี้ ครับ
ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มหล่อ
หนึ่งหนุ่มหล่อโอ้
หนึ่งหนุ่มหล่อ
หล่ออย่างเดียวไม่พอขาวด้วย
ถูกต้อง
ขาวมาก
ขาวด้วย
เดี๋ยวอึมด้วยนะอึม
อึมเหรอไม่ใช่นะ
แต่ไม่เข้าใจอย่างทุกครั้งที่จะขึ้นเวทีเขาจะพยายามถอดเสื้อตลอดเวลา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ทำไมตั้งแต่ตอนได้เสื้อมาครั้งแรกแล้ว
จริงเหรอ
ทำไมฮะ
หรือเขาต้องการอยากให้ทุกคนบริจาคหรือประมูลเยอะๆอยากช่วยคนน้ำท่วมเยอะๆ
เดี๋ยวก่อนเราก็ไม่รู้ว่ามีใครอยากจะได้เสื้อของเขาหรือเปล่า นะคะเสื้อที่เขาใส่อยู่นะคะ
แต่ว่าก่อนจะไปเอาเสื้อเขาเนี่ยเขามีเพลงมาฝากพวกเราด้วย
นี่
นี่
มาเลยมาเลย
อยากฟังเพลงของผู้ชายคนนี้หรือยังฮะ
อยาก
อยากค่ะ
เสียงเบามากเลยตัวเอง
อยากหรือยัง
ไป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 
ไปไปไหนไป
ไปไปเดี๋ยวขึ้น
โอ้โห
มา
นะฮะ
นี่นะคะถ้าอย่างนั้น
น่ารักมาก
อันนั้นไม่อัปเดตทรงผมเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ไป
เอาใหม่ได้ไหม
ไม่เคยเห็น
ยังทรงผมสมัยยาวอยู่
เดี๋ยว AF เราไม่ทันเขาจริงนะเพราะปกติ
อะไร
AF เราจะเป็นแค่ตัวหนังสือหรือว่าหัวนี่มาเป็นตัวเลยนะ
ครับ
มาเป็นตัว
มาแบบเต็มตัว
โอ้โหตาย
เป็นตัวแบบย่อส่วนเอาแบบพกติดตัวไปไหนตลอดเวลาได้
เยอะมาก มาพร้อมหน้านิตยสารเลยน่ารักมากจริงนะคะ
ก่อนนอนก็จะมีเข็มหมุดมาปักบนหัวพี่พิมนะฮะอ๋อไม่มี
เฮ้ยไม่มีไม่มีนั่นคุณใส่หรือเปล่า
อะไร
อันนั้นไม่ต้องแล้วนะ
น่ากลัวนะฮะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเขาจะพร้อมกันแล้ว
พร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้วล่ะ
ขอเสียงดังให้กับพี่บีมกวี
ไม่ได้ร้องนานเลยชื่อร้องนะ ไม่ได้จะชูก็ต้องหลายใจ ไม่อยากหวั่นไหว ก็ต้องหวั่น มันน่ารักมีโดนใจล้วนใสอะไรกัน ใครจะทนไหว เราก็แค่คนชอบมองให้พอชุ่มชื้นกับหัวใจ แต่เล่นน่ารักน่าเอาใจใส่ สดใสกันทุกคน อาจจะมองทางซ้าย ตาจะมองทางขวาโอ้ยก็ อุตส่าห์มีสุขแม่ ไม่สน ไม่จ้างให้ทนก็ทนไม่ไหว ขอเสียงคนใจบุญหน่อยเลยถูก ยังหมดไว้ใจแต่ก็ ยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ สุดทุกวันบาดใจ ลมพ้นใจลง เป็นแม่ที่ไกลมือไม้ก็สั่น กำลังจะละลาย ถูกใจ โอเคนะยังดีนะยังดี รักหัวใจง่ายไป ความผิดไว้ เข้าใจหน่อย มันน่ารักมีโดนใจแล้วไม่ไปมันตาลอย ใครจะทนไหวสุดยอดครับ เราก็แค่คนชอบมองให้พอชุ่มชื้น กับหัวใจ ตรงนั้นนะ อาเซราอาเซรา
ใส่แล้วสวยเหมือนเชฟกระพรค่ะ
เอาทางซ้ายอาจจะมองทาง ถูกตาทางขวาครับจะมองทาง สุดยอด โอ้ยสั่น ไม่จ้างทนก็ทนไม่ไหว ถูกใจ มันเต้นอะไร นะครับควบคุมไม่อยู่ สุดทุกวายบาดใจ ลมพ้นใจลง ที่มาที่ไกลมือไม้ก็สั่นกำลังจะละลาย เธอหากได้ใจทุกอย่างทุกอย่าง บริจาคเลยครับ เรายังรับบริจาคอยู่นะฮะถ้าเผื่อ ไม่มีเงินถึงขนาดแบบว่าซื้อเสื้อ299 บาทไม่ได้ก็ใส่กล่องได้ครับผม10 บาท 20 บาทรับหมดนะฮะ อยากให้ทุกคนร่วมกันทำบุญนะ ถูกขึ้นตาจะมองทาง อุตส่าห์ไม่สุดแน่มันยังสนไม่จ้างให้ทนก็ทนไม่ไหวพร้อมกันได้ไหมครับพร้อมกันอ่ะ มันหมด ขอบคุณครับสกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห สุดท้ายก็บาดใจ มันหลบไม่พ้นใจหล่นนิด ขนาดไกลมือไม้ก็สั่นแต่มันจะละลาย ที่ได้ใจ สุดท้ายสุดท้าย ขอบคุณครับช่วยร้องและช่วยบริจาคด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ ถ้าเผื่อมาใส่ข้างหน้าไปได้ก็มีกล่องอยู่ทั่วๆไปนะฮะนู่นนะครับน้องหล่อๆคนนู้นด้วยฮะ ถ้าลงไปแล้วหย่อนเลยปะล่ะโอเค หยิบขึ้นมาชูก่อนหยิบขึ้นมาชูก่อน โอ้โหมาไป
พี่เบนครับ
เอาใส่ ฮะ ไอ้หนึ่งเพลงโอเคมีหนึ่งเพลงฮะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
หลอกให้อยากก็จากไปไงพี่
นี่ไงพี่รอข้าง
เฮ้ย